สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่ผึ้งเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ บ้านแม่ผึ้งก็จะมีพี่ๆจากบริษัทเครื่องกรองน้ำดื่มเซฟนะคะ
เซฟครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อมาดูแลสุขภาพพี่ผึ้งที่บ้านครับเพราะพี่ผึ้งเป็นลูกค้าเก่าของบริษัท
ค่ะ
นะครับ ก็เลยจะมาทำ เปลี่ยนเครื่องกรองน้ำให้พี่ผึ้งนะครับเป็นระบบ UV Alkaline เป็นน้ำด่างครับล้างสารพิษต้านมะเร็งเบาหวานไขมันในเลือดครับตัวนี้
อืม
ครับ
อืม
สุดยอดครับเซฟ
สุดยอดค่ะ เพราะว่าแม่ผึ้งก็ใช้มาก็จะ2
ครับ
ปีแล้วเนาะ
ครับ
เครื่อง
ก็ขอบคุณพี่ผึ้งครับที่ใช้บริการของบริษัท
ใช่ค่ะ ก็เครื่องนี้มีประสิทธิภาพยังไงบ้างคะ
ครับตัวนี้เป็นระบบ UV ครับพี่ผึ้งนะครับ อายุการใช้งานก็นานครับ นะครับเสียบไฟครับแต่ไม่เปลืองไฟนะครับพี่ผึ้งนะครับตัวนี้นะครับเปิดสวิตช์หน้าเครื่องเวลาเลิกใช้งานแล้วก็ปิดสวิตช์แล้วดูแลสุขภาพพี่ผึ้งนี่แหละ นะครับเป็นน้ำด่างครับตัวนี้น้ำอัลคาไลน์
จ้ะ
นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่ผึ้งก็เขินๆครับพี่ผึ้งออกกล้องครั้งแรก
ไม่ต้องเขินค่ะ
เขินครับพี่ผึ้ง
กันเองกันเองกันเอง
ครับพี่ผึ้งถ่ายหัวหน้าผมบ้าง พี่ผึ้งจะเอาออกวันไหนเดี๋ยวผมจะไปดู
ออกพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเลยพี่นะครับ
ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังเจาะที่ไอ้ยึดปลั๊กไฟเนาะ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำติดปลั๊กสามตา ให้เพราะว่าเครื่องนี้ต้องเสียบปลั๊กไฟด้วย
ครับ
อ๋อ เขาจะมีเป็นแบบอะไรนะพี่
เป็นน้ำด่างอัลคาไลน์ระบบ UV ครับ
เนี่ย on off ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
พอกดไปแล้วเป็นไฟสีอะไร
สีเขียวครับพี่พึ่ง
ถ้าเครื่องใช้ไม่ได้คือเป็นสีแดง
ครับ
อีกนานไหมคะ
โอ้20,000 ลิตรครับพี่พึ่ง
20,000 ลิตร
ครับ นานอยู่ครับพี่20,000 ลิตร
นี่เนาะ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็
ติดต่อพี่พึ่งมาได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวพี่พึ่งแนะนำเดี๋ยวมีค่าแนะนำให้
<laughs> จริงนี่
จริงครับพี่พึ่งนะฮะ
<laughs> จะให้พี่ช่างติดเขาแนะนำการใช้งานเนาะว่าใช้ยังไงนะคะ
ตัวนี้นะครับมันสามารถใช้ได้2ระบบ น้ำประปาก็ได้ มันมีอยู่2หัวเห็นไหมครับหัวเล็กกับหัวใหญ่แต่ถ้าว่าเราหมุนตัวนี้ลงมาหมุนตัวนี้
อืม
ที่เราเห็นนะมันเป็นน้ำประปา แต่นี้น้ำกรองรบกวนให้พี่พึ่งปิดเลย
อืม
เราไม่ต้องยุ่งกับมัน
จ้ะ
ให้เป็นเฉพาะน้ำกรองอย่างเดียวคือเปิดปิดตัวสีแดงสีเดียว
จ้ะ
ก่อนที่เราจะเปิดกรองน้ำให้กดสวิตช์ให้หลอด UV ทำงานก่อน
ยังไงคะ
คือไฟมันจะขึ้นสีเขียวบอกเราคือตอนนี้หลอด UV กำลังทำงานถ้าพี่พึ่งเปิดปิดตัวนี้ตัวเดียว เห็นไหมครับน้ำจะวิ่งเข้าสายหนึ่งกรองให้เราสายหนึ่งแล้วจะออกให้เราสายหนึ่งคือ
จ้ะ
ครับน้ำกรองจะออกรูเล็กสถานเดียว
อืม คือไม่ต้องมีสายโยงมาหาแหละคือ
ไม่ต้องครับเราลองอย่างนี้เลยครับคือถ้า
ออกตรงนี้เลย อ๋อ
พี่เพิ่งเห็นสายป่ะครับเหมือนสายยางทั่วไปอ่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะแต่เมื่อ
พอเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะเกิดอะไรขึ้นตะไคร่น้ำถูกไหมครับแต่ตัวนี้คือมันจะไม่มีตะไคร่น้ำ
ตะไคร่น้ำเกาะ อืม
คือเราจะไม่ต่อสายยางให้อะไรให้
จ้ะเครื่องเก่าเขาจะเป็นสายยางห้อยลงมาเนาะ
ใช่ครับว่าพี่เพิ่งดูข้างในสายอ่ะมันจะเป็นสีดำเห็นป่ะเหมือนสายยางตามบ้านทั่วไปเนี่ยพี่เพิ่งลองผ่าดูได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตะไคร่น้ำจะออกหลุดออกมาแผ่นเลยเพราะมันคือน้ำมันไหลผ่านตลอดตอนนี้บริษัทคือจะไม่ให้ต่อสายยางให้กับลูกค้า
ใช่ค่ะ อืม จ้ะ เนาะและไอตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้คือตัวดักตะกอนก่อนเข้าเครื่องคือจะช่วยดักตะกอนหนึ่งชั้นแล้วมาเจอชั้นที่สอง
อืม แล้วค่อยขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับที่คือนี่คืออีกตัวหนึ่งและคือค่อยเข้าไส้กรอง
อืม
ช่วยถนอมไส้กรองคือ เหมือนเป็นด่านนะครับ
จ้ะ
ด่านหนึ่งผ่านด่านสองก็ต้องตาม กว่าจะผ่านด่านไม่ได้คือตะกอนนี่ไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อันนี้คือน้ำไหลแล้วเนาะ
นี่คือเป็นน้ำกรองสามารถทานได้เลยเวลากรอกใส่ขวดใส่อะไรไม่ต้องรอให้เต็มขวดพอดีนะครับ
ค่ะ
เพราะเวลาปิด น้ำของเขาจะไม่อยู่
น้ำค้างสายอยู่
ใช่ครับคือไม่ได้ค้างสายเพราะตัวเครื่องมันอยู่ข้างบน
ค้าง อืม
น้ำมันจะไม่แช่อยู่ในไส้กรอง
อ๋อพอไหลจนหมด
คือเขา จะถ่ายเทออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้แต่ถามว่าหมด 100% ไหม
ไม่หมด
ไม่หมด 100% แน่นอนถ้าหมด 100% คือไม่ใช่แล้วมันต้องมีค้างอยู่บ้างถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเผื่อว่าน้ำมันยังไม่เต็มขวด ที่เพิ่งเปิดน้ำเข้าเครื่องผมเปิดแป๊บเดียวผมปิดน้ำเข้าเครื่องเท่าไหร่มันก็ออกให้เราเท่านั้น
อืมอืมอืม
ง่ายๆนิดเดียว
จ้ะ
พอเวลาเราใช้เสร็จอะไรเสร็จถามว่าลืมปิดเป็นอะไรไหมไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ไหม
น้ำมันจะออกมาอุ่นๆนิดนึง
อืม
แต่มันไม่สามารถเอาไปชงกาแฟได้นะครับ <laughs> ไม่ได้ต้มมาม่าได้นะครับคือน้ำมันออกมันจะออกอุ่นๆนิดนึงแต่ถามว่า
<laughs>
สมควรปิดไหมสมควรปิดดีกว่าพอเรากรองเสร็จอะไรเสร็จ
สมควร อ๋อ
เราก็ปิดสวิตช์จบ
เวลาเราเลิกใช้งาน
แต่ถามว่าเวลากรองน้ำลืมเปิดเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
เพราะคือมันก็คือกรองน้ำแต่ถามว่าชั่วโมงนี้โรคภัยติดต่อ เราฆ่าเชื้อโรคด้วยหลอด
อ๋อ
UV ดีกว่า
เราต้องกดเสร็จแล้วค่ะก็ได้เวลากลับแล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาดูแล
ครับพี่ ครับ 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 ครับขอบคุณมากครับมีอะไรก็โทรหาได้นะครับพี่อย่าลืมแนะนำ
ถึงที่บ้านเนาะ ค่ะ
แฟนๆ ยูทูบเบอร์ของพี่ด้วยนะ
ช่องแม่ผึ้ง108 Life ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปกดไลค์
<laughs> ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้แม่ผึ้งด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะจะได้รู้ว่าลงคลิปนี้วันไหนเด้อ
ครับครับ ครับ
<laughs> ถ้าไม่กดกระดิ่งไม่รู้นะไม่แจ้งเตือนนะคะ
ครับครับ ครับ
ก็นี่นะถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรไปเบอร์นี้
ครับ1210
1210นะคะ ชื่ออะไรเนาะ
เซฟครับเซฟเครื่องน้ำเซฟ
นี่นะ แม่ผึ้งก็ใช้ไปแล้ว <laughs> รุ่นหนึ่งวันนี้ได้เปลี่ยนรุ่นใหม่เนาะ
ครับ
ไม่อยากเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนเพื่อสุขภาพครับพี่ครับเพื่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
จากพี่พึ่งจะได้ กินน้ำด่างสะอาดเพื่อสุขภาพนะครับมีแรงทำคลิปให้ แฟนๆดูเยอะๆครับขอบคุณมากครับพี่พึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม